สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาเจอลูกเป็ดน้อยผจญภัยตอนที่ ห้า กันแล้วนะ ตอนกลับบ้านอบอุ่น หลังจากผจญภัยในป่าใหญ่มาทั้งวัน ผมรู้สึกเหนื่อยมากเลยครับ แต่ก็สนุกสุดๆไปเลย ผมได้เจอเพื่อนใหม่เพียบ ทั้งกระต่ายน้อย จิ้งจอกจอมซน และคุณนกฮูกใจดี ฮูฮู เจ้าลูกเป็ดน้อยจะกลับบ้านแล้วหรือ คุณนกฮูกถามผมด้วยเสียงทุ้มนุ่ม ใช่ครับคุณนกฮูก ผมคิดถึงแม่แล้ว ผมตอบ คุณนกฮูกบอกทางกลับบ้านให้ผม ผมเดินตามทางที่เขาบอกไปเรื่อยๆ จนในที่สุด ผมก็เห็นบ่อน้ำเล็กๆของผมแล้ว แม่จ๋า ผมกลับมาแล้ว ผมร้องเสียงดัง เจ้าเป็ดน้อยของแม่ไปซนที่ไหนมาทั้งวันเลย แม่เป็ดถามด้วยความเป็นห่วง ผมเล่าเรื่องผจญภัยให้แม่ฟัง แม่หัวเราะเสียงดัง แล้วกอดผมแน่นๆ รู้สึกอบอุ่นมากๆเลยครับ การผจญภัยสนุกแค่ไหนก็ไม่สุขใจเท่ากับการได้กลับมาบ้าน มาอยู่ในอ้อมกอดของแม่จริงๆครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะ บ๊ายบาย